สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับอเล็กซานโดร การ์นาโชนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นที่น่าจับตามองมากๆเลยทีเดียวเพราะเขามีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างดีในช่วง pre-season ที่ผ่านมาโดยเทนฮากครับได้ดึงการ์นาโชเข้ามาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แต่ว่าในศึกพรีเมียร์ลีกเขายังไม่ได้รับโอกาสลงสนามล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเอริก เทนฮากก็ได้สัมภาษณ์ว่าการ์นาโชเขาจะได้ลงสนามหรือไม่ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจผมไม่สามารถที่จะให้ทุกคนนั้นลงสนามได้ทุกคนจะได้รับโอกาสอย่างแน่นอนหากว่าเขานั้นพยายามฝึกซ้อมและทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นผมมีความชัดเจนอยู่แล้วว่าทุกคนพร้อมที่จะได้รับโอกาสเหล่านั้นเรามีเกมให้เล่นมากมายหลังจากนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่านาโชจะได้ถูกส่งลงสนามโดยเฉพาะรายการยูโรปาลีกไม่ว่าจะเป็นซาเวตอีกบันหรือว่าการนาโชต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเอริก เทน ฮากจะส่งใครลงสนามงานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะผมอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย